ไปไหนอะนอป้าหอบตบ
อาผาของ มา
จะไปไหนนู่ถ้วยมากินข้าวก่อนตา
ไป
นูข้าวในถ้วยไม่กินนะน้ำก็ไม่กินตำแต่ห่อผ้า
มาก็ไงมูนังนานว่ามูมา
ดังเดิมมาเดิมไม่ได้ท้ายหลายวัน อีไปไหนอะนอปาน อีไปไหน
ไปไปไปบ้าน
บ้านอยู่ไหนอะ
ตาแก้วแก้วไปที่เร็ว
แล้วบ้านไม่ใช่อยู่หนาแล้วเหรอ
อายุบ้านผี
ซึ่งหนากุ้นเนาะ
นั่นไง
แล้วนี่หนังอยู่หนากุ้นนึงอีไปหนากุ้นนึงไปรอดไรอ่ะ
บ้าน ไปไม่มา
หนังอยู่ที่หนากุ้นนี่ไปบ้านหนากุ้น มือจำบ้านเองก็ไม่ได้ มัวนี่น้อง พ่อขานะเอาผ้าห่มมาห่อผ้าขานะ
มาพาออกมาเดี๋ยวนี้เด็กไป มาไปมา ทำไม
ยองเหงายองเหงา
รู้แล้ว
ยองเหงายองเหงา มัว
การมากับคุณปุงกับ
จมปงตายแล้ว
นะ
ตายแล้ว
ไปโง่เลย
ตายนานแล้ว
ไม่ใช่
ใช่
ห้องมือ หรือว่าห้องจ้าง
มัวขาไหนพูกขานุพูกขา อยู่ในรถแล้วมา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 
ห้ามรู้กัน
หาไม่ต้องเดินบนน้นอยู่แล้ว กระสอบอย่าโดดลงมาลูก กระสอบ แมวกระสอบมาแล้ว
มา
อีไปไหนแล้ว
มา
ฮะ
มา
ไปไหนบางคนก็มัดซ้วนเนี่ย หอบพากัน น้องดื้อจะไปไหนอ่ะ ไปส่งขายรถ500พอ
ไม่เหรอ
ขายรถ500พอไปส่งบ้านหนากุ้นไป นี่หนังอยู่บ้านหนากุ้นดึงไปส่งบ้านหนากุ้น500พอ
ไหนว่า
โอเคไหม